สวัสดีครับ วันนี้สอนวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับของ Google นะครับ ก็คือ Gmail นั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่ใช้งานเอ่อ Gmail นะครับ ก็อยากจะลองเปลี่ยนรหัสผ่านดูนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ จีเมล ดอท คอม นะครับ อาจจะเข้าหน้าจากหน้า Google ก็ได้ครับ จะมีคำว่า จีเมล ดอท คอม หรือไม่ก็พิมพ์ตรงนี้ จีเมล ดอท คอม ก็ได้นะครับ ก็คืออย่างแรกเราต้องทำการเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้ธรรมดานะครับ ก็เหมือนเป็น เป็นอีเมลของเรานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ บัญชีนี้เป็นบัญชีใหม่ ผมจำบัญชีไม่ได้นะครับ สอง สาม สี่ ก็ให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบธรรมดานะครับ จากนั้นนะครับ ก็ใครอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ บัญชีของฉัน หรือไม่ก็ตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับ บัญชีของฉัน ก็คือเข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาของการจัดการบริหารบัญชีของ Google นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Gmail เนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ Gmail อย่างเดียวนะครับ มันใช้ Google เอ่อ Google Plus Gmail นะครับ แล้วก็ Google Map นะครับ แล้วก็ YouTube ได้ด้วยนะครับ ซึ่งจริงบัญชีทุกทั้งทั้งหมดเนี่ย มันจะถูกรวมเป็นบัญชีเดียวกัน นั่นก็คือ Google Account นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่จะอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เข้ามาในส่วนนี้นะครับ ก็คือเข้ามาที่บัญชีของฉันตรงนี้ครับ แล้วก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ไปดูตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าลงชื่อเข้าใช้และรักษาความปลอดภัยนะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ ตรงด้านบนจะเขียนว่า my account Google my account dot google dot com slash security นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าใครหาเมนูเมื่อกี้ไม่เจอให้พิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ย my account dot google dot com slash security นะครับ จะได้หน้าตาของอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ สักนิดนึงนะครับ เราจะเห็นคำว่ารหัสผ่านนะครับ นะครับ รหัสผ่านและวิธีการลงชื่อเข้าใช้ ซึ่งตรงนี้แหละครับจะเราสามารถจะเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ได้ การเปลี่ยนรหัสผ่านก็ทำไม่ยากครับ ก็คือคลิกที่ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับ ทาง Google ก็จะเราใส่รหัสผ่านเก่า ซึ่งตรงนี้เอ่อหลายคนเข้าใจผิดว่าถ้าจำรหัสผ่านเก่าไม่ได้ ก็อยากจะเปลี่ยนรหัสผ่าน ซึ่งจริงๆก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่าจริงๆการเปลี่ยนรหัสผ่านของ Gmail ต้องมีรหัสผ่านเก่าเสมอ เพราะว่าเราต้องใช้รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบทุกครั้งนะครับ ก็คือการจะเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ เราต้องมีรหัสผ่านเก่า ซึ่งถ้าหากใครจำรหัสผ่านของ Gmail ไม่ได้ อันนั้นก็ต้องไปทำในเรื่องของขั้นตอนของการลืมรหัสผ่าน Gmail อีกทีนะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านแบบนี้ อันนี้เป็นหลายคนมากที่เข้าใจผิดๆว่า เอ่อ ถ้าจำรหัสผ่านของ Gmail ไม่ได้ ก็ เราจะเปลี่ยนรหัสผ่าน คือเปลี่ยนไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของบัญชี อันนี้เข้าใจตรงนั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็ให้มาตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ จากนั้นให้พิมพ์รหัสผ่านเก่าลงไป เอ่อหลังจากที่เราพิมพ์รหัสผ่านลงไปแล้วนะครับ ทาง Google ก็จะให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้ทันทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาของการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ทั้งสองจุดนะครับ ก็คือให้เหมือนกันทั้งสองที่นะครับ ในนี้ผมก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ลงไปนะครับ อ่า พิมพ์สองที่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ การเปลี่ยนรหัสผ่านของ Gmail นะครับ หรือบัญชีของ Google ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีอีเมลแจ้งขึ้นมาว่าเราได้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ในอีเมลของเรานะครับ ก็สำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ หลักๆที่ต้องใช้นะครับ ก็จะเป็นก็คือบัญชีของเรานั่นแหละครับ แล้วก็รหัสผ่าน คือเราต้องสามารถที่เข้าบัญชีของเราได้นะครับ เราถึงจะเปลี่ยนรหัสได้นะครับ เพราะว่าจริงๆผมเคยเขียนบทความเกี่ยวกับการเปลี่ยนรหัสผ่านของ Google ของ Gmail นี่แหละ แต่ว่ามีคนมาสอบถามว่า เออผมจำรหัสผ่านไม่ได้ครับ จะเปลี่ยนได้ยังไง เอา อันนี้คือ คือถ้าจำไม่ได้ครับ ก็ต้องก็ต้องไปทำขั้นตอนการลืมรหัสผ่านของของเอ่อ Gmail อีกที ก็คือตอนเข้าสู่ระบบมันจะมีว่าหากคุณลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ก็ต้องไปยืนยัน อันนั้นมันคนละเรื่องอะครับ คนละเรื่องกับการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ อันนั้นคุณลืมรหัสผ่าน ก็คือมันจะไม่ใช่อย่างเดียวกันนะครับ ก็คืออันนี้คือเปลี่ยนรหัสผ่านจำสิ่งที่จำเป็นก็คือคุณต้องมีรหัสผ่านเก่านะครับ และคุณไม่พอใจในรหัสผ่านเก่า หรือว่ารู้สึกว่ารหัสผ่านเก่ามันมันมันเอ่อความปลอดภัยมันต่ำไป หรืออาจจะเปลี่ยนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้คือเรื่องของการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็คือก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้แล้วกันครับ เพราะว่าน่าจะอธิบายได้ครบถ้วนแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ